ได้ในตู้อีกแล้วพี่น้อง อันนี้บ่เขาเอิ้นลูกแมวนะพี่น้อง อันนี้บ่ หึ เดี๋ยว หาก็ได้หนึ่งโตได้ หาก็ได้โตหนึ่ง คลอดแล้วเด้อพี่น้อง มื้อนี้วันที่เท่าไหร่นี่ลุง มาคลอดแต่ในตู้เบิดแล้ว สิได้เอาไปซักเบิดเลยนี่ ผ้าปูข้อยพับไว้อยู่ใน
มื้อนี้วันที่ 15
วันที่ 15 บ่ลูก
โดย
เดือนหยัง
เดือน 11
15 เดือน 11 อันนี้บ่ลูกแมวค่ะพี่น้องนี่ หาก็ออกตัวหนึ่ง เอาตัวหนึ่งหรือสองตัว เบิ่ง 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 แม่เบิ่งก่อน
ต้องได้เอาไปซัก เฮาได้ยินเสียงว่าแมวแมว เฮาก็คิดว่าตัวดำ มันติด
โอ้ นี่เอาไว้ใส่ นี่ เบิ่งกันพี่น้องเอ้ย ลุงขายอ่างทำงานในตู้เสื้อผ้าพี่น้องเอ้ย ตะไหน โอ้ย แดดเป็นตาตกแตกแท้เนาะ เอาออกก่อน โตแล้ว โอ้ย เปื้อนเบิดละ
เอาไปซัก
โอ้ย หากะคลอดพี่น้องเอ้ย ลุง ลุง อีหล่าไปเอาอันนั้น อันยัง
สองโตบ่
ลูกละอันเลย อย่า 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 มันเปิด เนาะ
จับมันไปขังในห้องโถงเฮ้ย
เบิ่งเด้อ มันสิกินลูกเด้อ แม่สิเอาไปอันตากแดดไว้ ยังอยู่พี่น้องเอ้ย ยังอยู่ ยังอยู่ สองโตนี่นะ
แม่ แม่ แม่
โตสีอัน
อันเอาใดโต
หม่นแล้วก็สีดำ เหมียว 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 ลูกแมวนี่น่าจะมีอันละโตเนาะพี่น้องเนาะ มันจะมีอันละโตลูกแมวนี่ ไปตากแดดว่าซั่นเด้
ยังมีอีกบ่แม่
ยังมานี่ก่อนนะ ลงมาก่อน
หรือเบิดแล้ว
นี่ๆๆ ลูกเจ้าอยู่นี่ มันจะขึ้นไป เอาให้เกิดแล้วก่อนเนาะ จั่งออกมาซักเนาะ
ให้มันเกิดแล้วก่อน
เอาให้มันเลียลูกมัน มันเลียลูกมัน สองโต
มันเฮ็ดหยัง
ตาย แม่นหยังคุลงใส่หัวกูบัดนี้
ได้มาสอง
โอ้ย โชคหมานร่ำรวยเด้อบัดนี้ มีแต่โชคแต่ลาภ ถืกหวยรวยเบอร์ ได้ลูกแมวแล้วพี่น้อง ค้ำคูณค้ำคูณเด้อเหมียวเด้อ
มันเฮ็ดหยัง
เด้อเหมียวเด้อ ให้มันเบ่งอีกก่อน
เมฆมันเฮ็ดหยัง เปิดแต่ตู้เย็น บัดนี้ก็โตที่ 3
ใส่จานน่ะดิ
โอ้ย เมฆ เจ้ามาจอบอยู่ตลอด
สองโตนี้อยากแห้งแล้ว เอ้า ยังอีก ยังอีกบ่หรือแนวใด ได้สามลูกเลย เบิดแล้วบ่ ถ่าอีกจักหน่อย บางเทื่อมันมีอีก เพราะว่าท้องมันใหญ่กว่าโตนั้นอยู่ได๋ เอาถ่ายแหละ
ถ่าย ถ่ายอยู่
เด้พี่น้อง ลกแมว ป๊าด ให้โชคให้ลาภ ให้โชคให้หมานพี่น้องเอ้ย ถืกหวยรวยเบอร์ ให้ค้ำให้คูณ ค้ำให้คูณเด้ออีหล่าเด้อ
แนมหน้า
ได้ไปซื้อปลาทูมาให้กินเด้อ ข้อยสิเฮ็ดแนวใดวะกับลกนี่วะ ซุมเจ้าบอกข้อยดู
โตดำมันจอบสิกิน
หือ
ว่าโตดำมันสิจอบสิกินอยู่
เอาไปเก็บเด้อลูก เอา
ขังมันไว้
เก็บไว้ก่อน เอา รออีก บางเทื่อมีอีกโตหนึ่งพี่น้อง สามโตแล้ว มีดำสอง สีนี่โตหนึ่ง
สีส้มงามเด้ ออกส้มๆเด้ น่าจะเป็นสี
มันหลายโต เพราะข้อยบ่ได้ใส่ชื่อดอก ข้อยเอิ้นเหมียวเบิด เอิ้นเหมียวเหมียวละมาเบิดเลย
หลายโตบ่จื่อดอก
บ่จื่อชื่อมัน เอา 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 โอ้ ใครจะนั่งลงจอบ เอา รอเบิ่ง ทำเทื่อมีอีกโตที่สี่ เก็บไปก่อน
อ้าว ท้องมา
ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ
โอเค
โอ้ย สิหลุดแล้วโตนี้ โอ้ย โลกหลุด โอ้ย โตสุดท้ายโลกหลุด
หลุด
โลกหลุด โลกหลุด
ขาดซ้ำ
เดี๋ยวมันหักหลุดออกมา สี่โตอีหลีพี่น้องเอ้ย ป้า ดำสามเลยบาดนี้
มีอยู่โตเดียวค่ะ สีส้มๆ
ดำสามเลยพี่น้องเอ้ย นี่คือสิได้แนวพ่อนี่ พ่อเพิ่นสีนี่เด้ พ่อเพิ่นน่ะ พ่อเพิ่นน่ะสีนี่แล้ว มาซ้ำสู่เพิ่นน่ะ โอ้ย บ่ได้
แม่มีอีกโตนี้ก็บ่ได้โลกซ้ำ
โตสุดท้ายบ่ได้โลก ได้สามก้อนเสา นี่ เฮ็ดได้แน่เด้อ FC เด้อ เฮ็ดได้แน่นี่กับโลกนี่ ข้อยสิเฮ็ดแนวใดบอกข้อยแน่เด้อ ได้สามอันโลกนะ สุดท้ายบ่ได้ซ้ำ ให้มันอยู่นี่นี่ก่อน แล้วก็จึงสิไปซักผ้านี่ ให้เราอันเช็ดลูกเรา ให้ลูกเราแห้งก่อน มันก็เลียลูกมัน จนลูกมันแห้งบ่ได้ ว้า บ่ได้ซ้ำ ตาย มันเลียไปเลียมา มันก็กินเลยได้ คันมันออกมานะ มันกินเลย
โลกฮะ
ออกมานี่ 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 แบบนั้น เบิดแล้วบ่ หรือยังอยู่ เบิ่งเด้อ บางทีมันยังอยู่
แวบแล้วเบิ่ง
นี่ นี่ นี่
ได้สี่โต
ได้สี่โต ถ้าเบิ่งบางทีมีโตที่ห้า
อะไร
คือสิบ่มีดอกเนาะลุง เก็บก่อนลูก เดี๋ยวแม่
เอาไปตากแดด
เอาไปไดบ่คุณเจ้า
ตากแดดก่อน
ตากแดดแล้วให้
เด้อ
ล้างก่อนบ่
บ่ล้าง
ล้าง เอาแบบนี้เลย
เอ้า
อ้าว สอดเข้านี่ไว้นี่อ้น ลึกๆ เอาเหล็กลวดสอดไว้
ข้อยว่ามันยังยังอีกอยู่นี่
มันบ่ ยันน่ะแมวนี่แบบอันนั้นเนาะ บ่กินอันนั้นเนาะ โรคของเองมันเนาะ
บ่แม่น ให้ข้อยเห็น นางลุงเห็นมันได้ยินเสียงฮ้องแอวแอวแอว แม่ แม่ แมวเกิดลูกว่าซั่น
คันซั่นน่ะเสร็จเนาะ
ข้อยก็โต่งเอาเบิดทุกอันเด้
เออ
ข้อยก็ตัดใส่แห่ให้มันเบิด
เอามีดแจ๊ดแจ๊ดแจ๊ด
เอากระบิเทตัดอยู่เลย
เออ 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 ผูกไว้อ้น นั่นล่ะ ได้บ่ ลวกมันเบิ่งนะ เบิ่งเด้อ คอยเบิ่งดุๆ เด้อ ค้ำคูณแล้วนี่ฮะ ตากเก็ดแดดเก็ดหมอกเนาะ
แม่น
จนแห้งพุ้นละ
จนแห้งจนกรอบ
มันแห้งแล้วข้อยจะเอามาตากเอง ข้อยตากอันนี้ก่อน ข้อยสิมาตากเองของข้อย ตากมันเก็ดแดดแล้วก็ให้เพิ่นสูดบัดนี้ เอาไปให้ครูบาเพิ่นสูดก่อนได้
เออ เอาไป
เออ เอาไปวัด เออ เอาไปนำกันนั่นแหละ เอาไปสูดก่อน สูดแล้วแล้วจั่งเอามาแต่งขันห้าฮับ แล้วก็บูชาไว้ อันนั้นคันเฮาไปหาเงินหาคำก็
ตัวหนึ่ง
ถือไปนำบัดนี้
มันยังบ่ทันหลุดลูกอันหนึ่ง
ไปเบิ่งดูน่ะ ไปเบิ่งดูไป
มืด
มันกินเรียบร้อยแล้ว
ตัวน้อยๆ หนึ่ง
มันก็ออกตัวนี้สุดท้าย
ลูกมันสี่โตแม่นบ่
ประมาณสี่
แต่ว่ามันแอ่วเบิดคืน มื้อคืนนี่มันอยากคลอดลูก
เออ
มันเจ็บท้อง
มันเจ็บท้อง ไม่ได้หลบ หมดเลยบ่
เลี้ยงเอา
ขอได้เด้อ ขอโชคขอหมานได้เด้อ เออ สี่โตก็ต้องมีสี่ลูกบ่
แม่นแหละ ลูกโตได้
เด้ออกมาแล้ว โอ้ย ค้ำคูณน่ะ ไปแล้ว ได้แล้ว นี่ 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 ไปเลย ไปเลย
ได้แล้ว
ได้แล้ว ได้แล้วลูก
แสงก็ได้
สี่ของข่อยสองเด้อ
สี่ เออ ของเจ้าสอง ข่อยหนึ่ง
น้ำมนต์หนึ่ง
เออ
อีแม่นำเด้อ ลาวก็อยากได้
อีแม่นำบ่
คนละ
สี่คนก็พอดีล่ะ
คนพอดีล่ะสี่เนาะ
จนนั้นไปอีอ้วนนั่นอีกเนาะ บ่ได้เด้อ้วนเอ้ย บ่ได้
หมดแล้ว หมดแล้ว มันบ่มา เอาล็อตใหม่มัน
อีอ้วนเอ้ย บ่ได้แล้วอ้วนเอ้ย ถ้าได้ห้าโตสำคัญปัดออกมาอีกนะได้อยู่ นางอ้วนได้
แม่นยังมีอยู่หอมจ้ะ
จักมันยังอยู่ มันเบิดแล้ว เบิดแล้วสี่
มันหมดแล้ว มันสี่แล้วหมดเลย
คันห้าโตสปาโต ท้องมันใหญ่อีหลีได้
เออ ใหญ่ ท้องมันจะแบบเบ่งจังซี่ ตาย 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 โอ้ย เด้ง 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 หลังคา
แต่ว่าแมวตัวดำ
แมวตัวดำมันจอบกินได้ เอาไว้อยู่นี่เลยนะ มา มาเล็กลวดมา มาดึงไว้ เล็บ เล็บ เล็บไว้มา นี่บ่เล็กลวดอันน้อยๆ อันนั้น มันต้องอยู่หม่อๆ เฮาเลย อ้นเอ้ย บ่อยู่หม่อๆ เฮาบ่ได้เลย มันเบิดเลย
แม่ก็หิวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย กินแต่นมเบิดเท่าได้กล่องนะ เบิดแพ็คหนึ่ง
มันก็ให้โชคอยู่ เขาอ้นเนาะ นี่เนาะ
ให้โชคเฮาอยู่ผู้ละอันเด้
เออ เพิ่นก็ให้อยู่ค่าเลี้ยงเนาะ ค่าเลี้ยงค่าอะไรเพิ่นเด้
โอเค อ้าว ได้เวลาน้องเหมียวข้อยกินข้าว รับประทานข้าวแล้วเด้อพี่น้อง จนอันนั้นเพิ่นยังแอ่นลูกเพิ่นอยู่ เพิ่นยังบ่ออกมากิน เอาตัวหนึ่งไปไสแหละ อิ่มแล้วได้ นางเปเพิ่นอิ่มแล้ว เพิ่นอิ่มแล้ว ลงไปพุ่นแล้ว อ้าว ตัวหนึ่งไปไสวะ คือเพิ่นมากินหรือว่าอิ่มแล้วล่ะออกไปแล้ว เออ ลืมเอาน้ำให้มัน อ้าว น้ำ เปลี่ยนตลอด ถ้วยบ่วงเพิ่นก็ล้างให้ตลอด แมวก็ได้ ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ขอบอกขอบใจทุกคนเข้ามารับชม ให้โชคให้หมานเด้อ มื้อนี้เด้อ โชคหมานร่ำรวย ได้สมาชิกใหม่อีกแล้ว ตั้งสี่ตัวเนาะพี่น้องเนาะ ลกก็ได้ลกสี่อัน คันแม่นว่าได้ห้าก็สิได้ห้า ก็สิได้แบ่งอ้นน้อยคนละอันเนาะ ลกนะ ปันกันคนละอัน คนละอัน ใส่กระเป๋าไว้ ให้มันเฮง ให้มันหมาน ให้มันโชค ให้มันลาภเนาะพี่น้องเนาะ